โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมและก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอาร์ตสตูดิโอนะครับกับเกม Minecraft นะฮะในซีรีส์ Mine and Slash นะครับ คลิปนี้จะมาทำอะไรคลิปนี้เดี๋ยว พี่อาร์ตไปเจอ ravine กะว่าเราจะมาลงสำรวจ ravine กันดีกว่านะครับคลิปนี้นะ โอเค กับมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อน โอเคไป นะฮะเมื่อกี้พี่อาร์ต เล่นนอกรอบนะกะว่าจะมาฟาร์มของแล้วพี่อาร์ตเจอ ravine ทุกคน นะเอ้ยเจอ ravine เดี๋ยวทำไอ้นี่ดีกว่านะเราเจอซอมบี้นะครับนะ เจอซอมบี้พี่อาร์ตก็ได้ตบซอมบี้ไปแล้วมันก็ drop ไอ้นี่นะ Poison Nova นะครับผมนะ มันเป็น อุปกรณ์นะฮะ เป็นอุปกรณ์ปล่อย damage เราคลิกลงพื้น มันจะปล่อยพิษออกมาทำให้ศัตรูไม่ชอบเราคือพิษนะฮะ ตอนนี้เราเก็บพิษไปแล้วนะครับ แต่พออัดคลิปแหละ ravine หายทุกคนก็ว่าลงสำรวจ ravine ไปก่อนนะฮะ โอเคเอ้ยเห็นแล้ว ravine ไปไหนวะทุกคนเฮ้ยนี่ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ ไม่ใช่นะ ravine มันลึกกว่านี้ทุกคน ลืม mark ไว้เมื่อกี้ โอเคไปหน่อยเดี๋ยวไปสำรวจใน map ก่อนดีกว่าเหมือนใน map มีหมู่บ้านด้วยเอ้ยกำลัง ทางนี้ทางนี้นะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้าน ใหม่แห่งใหม่แล้วกัน นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นดาบก่อนโอเค โอเครู้สึกตรงนี้อุดมสมบูรณ์นะมีเยอะเลยนะฮะ โอเค แต่เลวินหาไม่เจอ ไม่เจอหมู่บ้านแทนเฮ้ยเราย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย วิวดีด้วยทุกคน ชาวบ้านเต็มเลยนะฮะ อย่างนี้ฟาร์มข้าวฟาร์มแครอทโอเคสวัสดีชาวบ้านมีอาชีพอะไรบ้างสวัสดีลุง คนนี้เป็น แฟชเชอร์ น่าจะเป็นหมอผี คนนี้มาก็ไฟเร็วจังวะ คนนี้ ขายงาน คนนี้คนทำแผนที่ไลบราเรียน โอเคมีอะไรให้ดูบ้างเฮ้ยวิวสวยนะทุกคน เป็นลานโล่งๆนะ เดี๋ยวไปสำรวจข้างหน้าดิ หามอนตีมันก็ไม่เจอนะครับทุกคน โอเค เก็บนะเสียดาย โอเค เป็นป่าไม้โอ๊กดำ โอเคเดี๋ยวกลับไปสำรวจหมู่บ้านต่อก่อน โอเค ตรงนี้มีม้าให้เราจับอยู่นะครับ เฮ้ย มันมีโบสถ์นี่หว่าทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์อ้าว โบสถ์ทำไมมันสูงนี้ generate ไม่เสร็จแน่เลย หินไม่มีอีกก็ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปสำรวจในหมู่บ้านไม่มีอะไรให้ดูหรอก อ้าวเวอร์ชัน 1.12 ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ไม่สงสัยต้องได้ทำ เตียงให้ชาวบ้านอีกนะเนี่ย ตรงนี้มีโต๊ะครับมีชั้นหนังสือ เวอร์ชัน 1.2 มันไม่มีอะไรแล้วทุกคน พี่อาร์ตก็ไม่รู้ พี่อาร์ตลืมมันเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา craft เตียงนอนให้ก็ได้นะครับผม นี่โอเค ไม่มีอะไรจริงๆด้วย ประตูก็ไม่สร้างไม่เสร็จ ตรงนี้มีอีกหลังหนึ่งนะฮะ ไม่มีประตูด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา คิดว่าน่าจะย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้ละกันนะฮะ แต่รีวินที่พี่อาร์ตเจออยู่ตรงไหนแล้วทุกคน มีจุดแดงๆน่าจะมีม่อนเกิดเดี๋ยวไปตบม่อนสักตัวดีกว่านะ ขออย่าเป็น creeper อย่างเดียว creeper มันระเบิดใส่เรา เราไม่ทันได้เวลนะฮะ โอเคไปลงไปดู ชุบออย เรามีอันนี้ทุกคน เราพกกรรไกรมา เราตัดขนแกะไปทำที่นอนให้ชาวบ้านดีกว่า นี่ ไม่ได้ฆ่าน้องด้วย โอเค ไม่มี เตรียม เสียง skeleton อยู่ใกล้ๆ ไม่มี มันเหมือนเป็นถ้ำทุกคน แต่ไม่เห็นมีอะไรใน map มันบอกว่ามี monster อยู่ใกล้ๆ เห็นแต่หมู ยังไม่เจอจริงๆด้วย เลยตรงนี้จะเป็นถ้ำทุกคน ไม่มีอะไรนะทุกคน อุ้ย เสียง monster อยู่ใกล้ๆนะทุกคนเฮ้ยไปไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่าขึ้นไม่ได้ generate อะไรมาเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ล่วงอีก ไม่ถนัดกับภูเขาเท่าไหร่ทุกคนนั่นล่วง โอเค โอเค เก็บก่อน ไปไม่ได้ ป่าไม้โอ๊กดำ เอ้ย เจอแล้วเจอแมงมุมตัวนึง ตายไหมตายไหมตายไหม โอเค ไม่ตายเราก็ใช้ดาบฟันจบ โอ้ยมืดเลย ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นถ้ำเปล่า เฮ้ย ตรงนี้เป็นเหมืองทุกคน ขุดเหมืองสำรวจเหมืองตรงนี้ก็ได้อะ นี่เจอแร่เหมือนเดิมนะฮะ เข้าถ้ำมานี่ต้องเจอแร่แน่นอนนะ น่าจะเจอมันในนี้บ้างแหละ โอ้ยหลายก้อนอยู่หลายก้อนอยู่ โอเค ปึ๊บนี่วางแล้ว โอเค เราได้แร่ Common Ore กับ Uncommon Ore มานะผม เอายังไงต่อละทีนี้ของที่จะเอามันไม่มีทุกคน ตอนนี้ไปกี่นาทีแล้ว โอ้จะครบอีกแล้ว โอเค เอาเป็นว่ากลับบ้านกันดีกว่านะฮะ กดตัว J กด teleport ไปบ้านมืดตึ๊บเลยนะโอเค เดี๋ยวนอนก่อน พี่อาร์ตได้ไปฟาร์มของไอ้นี่มาแล้ว เดี๋ยวไปดูมันจะครับพอหรือเปล่า พี่อาร์ตไปฟาร์มของมาทำไอ้นี่นะฮะ ทำเตา furnace นะผม ซึ่งเราต้อง furnace มันไม่ได้เรียก furnace เดี๋ยวมันเรียกไอเนี่ย มันเรียก ชาร์จเชียดแชทบริกแชทบริกนะครับ ซึ่ง ตอนนี้พี่อาร์ต craft ได้ เท่าไหร่ได้3ได้64 1 stack เดี๋ยวเรามาดูว่าพอหรือเปล่า ก่อนจะลากันเดี๋ยว craft อันนี้โชว์แล้วกันนะผม ซึ่ง 4ก้อนมันก็ได้ charred brick 1นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวไปดูในเล่มกัน ในคู่มือ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 5 6 27 28 29 30 31 32ประมาณ32นะครับผม เพราะว่ามันต้อง craft เป็น furnace อะไรด้วย เดี๋ยวเรา craft คร่าวๆก่อนได้กี่ก้อนไม่รู้ เพิ่มแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง โอ้ เราได้แค่16ก้อนนะครับผม วางปึ๊บ ซึ่งเราต้องไปหาของเพิ่มนะฮะ โอเค เดี๋ยวเตาเผาเราจะวางตรงนี้แล้วกันด้วย ในคู่มือมันเอาใหม่เอาใหม่3คูณ3นะครับ เดี๋ยวเราอันนี้ไปวางก่อน3คูณ3แล้วก็1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค หมดพอดีทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่อาร์ตขอตัวไปฟาร์มของก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย